สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำไอศครีมทอดนะคะทำง่ายมากเลยค่ะแล้วก็ข้างนอกจะกรอบนะคะข้างในก็จะนุ่มแล้วก็ทำเสร็จเราต้องทานทันทีนะคะเราไม่สามารถที่จะเก็บได้แล้วก็มีซอสช็อกโกแลตทำเองที่เข้มข้นแล้วก็เป็นช็อกโกแลตแท้นะคะทานคู่กันอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ เราจะทำ4ลูกนะคะแล้วก็ใช้ขนมปัง8ชิ้นค่ะเดี๋ยวเราจะตัดขอบทิ้งนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็จะรีดขนมปังให้แบนนะคะ ไม่ต้องให้กดให้แน่นมากนะคะให้มันแบนๆพอ พอเรารีดขนมปังเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาไอศครีมที่เตรียมไว้ออกมาจากช่องฟรีซถ้าหากว่าเราเอาออกมาก่อนมันจะเหลวแล้วจะห่อยากนะคะ ห่อให้มิดค่ะ ใช้ฟอยล์ห่อให้มันอยู่ทรงทำแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะ4ลูก เสร็จแล้วเราก็จะนำไป แช่ช่องฟรีซไว้หมดเลยนะคะ4ลูก แช่ไว้อย่างน้อย1คืนค่ะ แช่ช่องฟรีซผ่านมาอย่างน้อย1คืนแล้วนะคะวันนี้เราก็จะทอดไอติมค่ะแต่ก่อนอื่นเราจะมาทำซอสช็อกโกแลตก่อนนะคะ แป้งข้าวโพด1ช้อนชาใส่ลงไปในนมเลยค่ะแล้วก็คนให้เข้ากัน เทใส่หม้อลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ช็อกโกแลตเราจะพักไว้ก่อนนะคะยังไม่ใส่ตอนนี้ จุดไฟละลายน้ำตาลแล้วก็ให้นมเดือดค่ะ เดือดดีแล้วปิดไฟเลยค่ะ ช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้นะคะ เทนมที่เดือดเมื่อกี้ใส่ลงไปเลยค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะแล้วเราก็จะมาคนให้ช็อกโกแลตเข้ากับนมค่ะ ช็อกโกแลตก็ละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เอามาพักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็มาทอดไอติมกันเลยค่ะเราจะใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงเลยนะคะทอดเราจะทอดแค่แป๊บเดียวแล้วก็จะเช็คน้ำมันนะคะใช้ตะเกียบไม้จิ้มลงไปตรงกลางให้มีฟองขึ้นมาเยอะๆเลยค่ะนี้ขึ้นมาเยอะมากค่ะนี่น้ำมันร้อนดีมากค่ะ นี่นะคะเราเพิ่งเอาออกมาเมื่อกี้ค่ะ ทอดแค่สีเหลืองสวยพอเลยนะคะ เราใช้เวลาทอดไม่ถึง1นาทีนะคะ กรอบมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของพวกเรา และพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ